The imposter.
Oh, okay.
Chat in emote only mode.
Is there a way to mute ourselves?
Uh, yes.
ช่วยกันทำภารกิจบนยาน หาเอเลี่ยนที่แฝงตัวมาให้เจอ ส่วนเอเลี่ยนก็ต้องไล่กำจัดคนบนยานเพื่อขัดขวางไม่ให้ภารกิจสำเร็จ นี่เป็นกติกาของเกม Among Us บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเกมอย่าง Twitch ที่ความสนุกคือการหาตัวคนร้ายและจับโกหกกันไปมา จนกลายเป็นเกมยอดนิยมของคนรุ่นใหม่ จากที่ไม่มีใครรู้จัก ตอนนี้มีจำนวนคนเล่นทั่วโลกพุ่งถึง สาม ล้านคนเพียงเดือนเดียวเท่านั้น จนกระทั่งเกมดังไปเข้าตานักการเมืองหญิง อเล็กซานเดรีย โอกาซิโอ กอร์เตส สสจากพรรคเดโมแครต ทันทีที่เธอเอ่ยปากว่าอยากลองเล่น เหล่าเกมเมอร์ที่มียอด follower หลักล้านก็เข้ามาร่วมแจมมากมาย รวมถึงอิลฮานโอมา นักการเมืองหญิงร่วมพรรค จนเกิดเป็นการสตรีมมิ่งเกมครั้งประวัติศาสตร์ที่มีคนดูมากกว่า สี่แสน คน ระหว่างการไลฟ์สตรีมสดตลอด สาม ชั่วโมง โดยมีคนดูรวมกันทั้งหมด สี่จุดหก ล้านคน ในเวลาเพียง แปด ชั่วโมงเท่านั้น ขึ้นแทนการสตรีมที่มีคนดูมากที่สุดติดอันดับ สาม บน Twitch อีกด้วย
It's so important that each and every one of us turns out to vote. And if you know, if you can't vote, ask your family, ask your parents, ask your cousins.
นี่เป็นกลยุทธ์ซื้อใจคนรุ่นใหม่ของอเล็กซานเดรีย โอกาซิโอ กอร์เตสที่ฉลาดสุดๆ แม้เธอเป็นที่นิยมของเหล่ามิเลเนียลอยู่แล้ว แต่การเอาตัวเองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ pop culture คนรุ่นใหม่อย่างการเล่นเกม ก็เป็นการโชว์ว่าเธอต้องการเสียงของคนรุ่นใหม่ ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน นอกจากกระตุ้นให้ชาวอเมริกันวางแผนการโหวตให้ดี ระหว่างการสตรีมมิ่ง นักการเมืองหญิงยังเปิดบทสนทนาเรื่องการเมืองแบบสบายๆ อย่างการถามเกมเมอร์ชาวอังกฤษว่ารู้สึกยังไงเมื่อไปโรงพยาบาลแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน เพราะอังกฤษเป็นประเทศที่มีระบบการรักษาพยาบาลฟรี ซึ่งเธอมองว่าสิทธิ์แบบนี้ควรเกิดขึ้นในสังคมสหรัฐเช่นกัน แม้จะโดนชาวอเมริกันบางกลุ่มวิจารณ์ว่าโลกสวยและเป็นไปไม่ได้ การพูดเรื่องนี้ในเกมที่มีคนดูเป็นแสนๆ ส่วนคนที่ไม่เล่นเกมก็ได้ดูผ่านมีมที่ส่งต่อจนเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์ ต้องบอกว่านี่เป็นกลยุทธ์สุดล้ำ ในยุคที่นักการเมืองไม่จำเป็นต้องเคาะประตูบ้านเพื่อหาเสียง แต่ใช้สื่อในมือให้เกิดประโยชน์สูงสุด
Marinated.
มีตัวแทนจากพรรคเดโมแครตคนอื่นๆ ที่ใช้สื่อบันเทิงอย่างเกม เพื่อเรียกคะแนนเสียงคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโจไบเดน ผู้ท้าชิงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐปีนี้ ที่ใช้เกม Animal Crossing New Horizons มาเป็นแคมเปญหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งเกมนี้เป็นเกมยอดฮิตระหว่างช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมา ซึ่งพรรคการเมืองไม่สามารถจัดกิจกรรมหาเสียงได้ตามปกติ
'Cause we're gonna have a lot of jobs, jobs from building infrastructure to
แม้แต่ อดีตผู้ท้าชิงฝั่งเดโมแครตคนก่อนอย่างฮิลลารีคลินตันก็เคยนำชื่อเกมเสมือนจริงยอดนิยมอย่างโปเกมอน
coding,
โก
creating new apps.
มาเป็นมุกตลกระหว่างขึ้นเวที ปราศรัยในปีสองพันสิบหก
I don't know who created Pokemon Go. I'm trying to figure out how we get them to have Pokemon go to the polls.
I was born in a place where your zip code determines your destiny.
แต่ สิ่งที่นัก การเมืองหญิงวัย สามสิบเอ็ด ปีแตกต่างจากตัวแทนพรรคคน อื่นๆ
My name is Alexandria Ocasio-Cortez.
สื่อต่างประเทศ The Guardian วิเคราะห์ว่าเกิดจากความเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่ ต้องการอะไร
I'm an educator,
ซึ่งมาจากการที่ตัวเธอ
an organizer, a working-class New Yorker.
เองเป็นนักการเมืองหญิงรุ่นใหม่
I've worked with expectant mothers, I've waited tables, and led classrooms.
รวมถึงคุณสมบัติที่หาได้ ยากจากนักการเมืองทั่วไป นั่นคือการทำตัวเป็นคน ธรรมดาที่สนุกไปกับการเล่น
And going into politics wasn't in the plan.
เกม ก็ดูไม่พยายามจนเกินไป
But after First of all,
เรื่องนี้ไม่ใช่ใครก็ทำได้
femininity has power.
เพราะถ้าดู จากที่ผ่านมา
And in politics,
อเล็กซานเดรีย โอกาซิโอกอร์เตส
there is
มักใช้สื่อออนไลน์ของตัวเองเพื่อสื่อสารกับคนรุ่นใหม่เป็นประจำ
our culture is so predicated on
อย่างการถามตอบผ่านไลฟ์สดทาง อินสตาแกรมซึ่งเธอไม่สามารถเตรียมก่อนได้ว่าจะเจอ
diminishing women, right? And
คำถามอะไรบ้าง
kind of preying on ourselves.
รวมถึงการ สัมภาษณ์แบบเป็นกันเอง
Women like me aren't supposed to run for office.
ที่ได้เห็นอีกด้านของอาชีพสส
I wasn't born to a wealthy or powerful family.
ว่าพวกเขาก็คือประชาชนคนหนึ่งที่เข้าไปทำหน้าที่แทนคนอื่นๆในสภา
That's why I'm running for Congress.
จึงไม่ แปลกที่พรรคเดโมแครตตัดสินใจเดินหมากแบบนี้
This race is about people
ผ่านตัวแทนนักการเมืองคนรุ่นใหม่ เพื่อซื้อใจคนเจเนอเรชัน
versus money.
ต่อๆไปนั่นเอง
We've got people, they've got money.
เวณิกา วิชัยวัฒนา
It's time we acknowledge that not all Democrats are the same, that a Democrat who takes corporate money
ไทย พีบีเอส รายงาน